ทางลัดสู่เงินล้านนี้มันมีปีศาจอยู่เบื้องหลัง และนี่คือการสปอยหนังเรื่อง Parallel หนังเปิดเรื่องมาในตอนกลางดึกขณะที่สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังเตรียมตัวเข้านอน สุนัขที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ก็เห่าขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ภรรยาเลยอาสาว่าจะลงไปดูให้ แต่เมื่อลงมาก็ได้พบกับคนร้ายที่ดักรออยู่ด้านล่าง และมันก็ไม่ได้ต้องการทรัพย์สินแต่อย่างใด แต่สิ่งที่มันต้องการก็คือชีวิตของเธอนั่นเอง หลังจากที่คนร้ายได้จัดการกับภรรยาไปอย่างโหดเหี้ยม มันก็ถอดหน้ากากออก และปรากฏว่ามันมีหน้าตาที่เหมือนกับภรรยาไม่มีผิด มันได้นำร่างของเธอไปซ่อนเอาไว้ที่ท้ายรถ จากนั้นก็เอาชุดเดียวกันมาใส่และเดินขึ้นไปข้างบน เพื่อนอนกอดสามีเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และฉากก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ขณะที่โนเอลและเดวินกำลัง present งานของพวกเขา มันเป็นแอปพลิเคชันสำหรับจองที่จอดรถ และทางผู้บริหารก็ดูจะสนใจเป็นอย่างมาก แต่ติดปัญหาอยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นคือลูกค้าต้องการให้มันเสร็จภายใน เจ็ด วัน ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะต้องใช้เวลาในการเขียนอีกเป็นเดือนๆ แต่ผู้บริหารก็บอกว่าเขามีอยู่คนหนึ่งที่ทำได้ และนัดหมายกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็คือเซธเพื่อนร่วมโปรเจกต์ที่ขอถอนตัวออกไปนั่นเอง ทั้งสองเลยมาต่อว่าเขาที่นอกจากจะถอนตัวแล้ว ยังแอบขโมยไอเดียไปขายอีกต่างหาก แต่เซธก็ไม่ได้สนใจอะไร เขาท้าให้ฟ้องได้เลย พร้อมกับปิดประตูใส่ ตัดกลับมาที่บ้าน ขณะที่ลีน่าและจอร์จทีมงานสร้างแอปจอดรถกำลังลุ้นว่าทั้งสองจะดีลงานได้สำเร็จหรือเปล่า เดวินและโนเอลก็เดินเข้ามาด้วยสายตาเศร้าๆ แล้วบอกว่าเราถูกหักหลัง ทั้งสี่เลยพากันไปดื่มย้อมใจที่บาร์เพราะรู้สึกผิดหวังที่เดิมพันทุกอย่างในชีวิตกับงานบ้าๆนี่ บาร์เทนเดอร์ที่ได้ยินทุกอย่างเลยพูดว่าบ้านที่พวกคุณเช่าอยู่ด้วยกัน มันมีคำสาปเคยมีข่าวลือว่าผู้เช่ารายก่อนที่เป็นหญิงชราได้หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจเลยสักนิดและปาร์ตี้กันต่อ จนเมื่อเริ่มเมา หนังก็ได้เฉลยว่าโนเอลกับลีน่านั้นทั้งสองเคยคบหากันมาก่อน แต่ก็ต้องเลิกลากันไปเพราะความคิดที่ต่างกัน เมื่อกลับมาที่บ้านทั้งสี่ก็พูดคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดี เดวินเลยบอกว่าเขาจะขอลาออกเพราะเงินลงทุนไม่มีเหลืออีกแล้ว จอร์จเลยสวนขึ้นมาว่าไอ้ขี้แพ้แค่เจอปัญหานิดหน่อยก็หนีจนหางจุกตูด โนเอลเลยพยายามที่จะห้าม แต่จอร์จก็ปาข้าวของไปโดนกรอบรูปจนมันตกลงมา และเผยให้เห็นว่ากำแพงห้องมันดูแปลกๆเหมือนกับฉากกั้นที่เอาไว้ซ่อนอะไรบางอย่าง พวกเขาเลยลองเจาะกำแพงนั่นดู ก่อนที่จะพบว่ามันมีห้องลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ข้างใน และภายในนั้นก็มีภาพของหญิงชราที่หายตัวไปในตอนต้นเรื่อง และเป็นคนเดียวกันกับที่บาร์เทนเดอร์พูดถึง ไม่เพียงเท่านั้นที่ตู้เสื้อผ้ายังมีทางเดินลับที่เชื่อมไปยังประตูหลังบ้าน และมีกล้องสอดแนมที่แอบดูทุกห้องในบ้านได้อีกต่างหาก แต่ด้วยความที่มันเก่าก็ทำให้ประตูตู้เสื้อผ้าหล่นลงมาใส่เดวิน จนเขาต้องหลบไป โดยที่ไม่ทันสังเกตว่ามือข้างหนึ่งของเขาได้หายเข้าไปข้างในกระจก เดวินเลยรีบดึงมือออกมา และพบว่าเขายังปลอดภัยดี แต่คำถามก็คือมันหลุดเข้าไปในกระจกได้ยังไง ลีน่าเลยลองทำดูบ้างซึ่งมันก็สามารถใส่เข้าไปได้เช่นกันด้วยความสงสัยเดวินเลยลองใช้โทรศัพท์ถ่ายเข้าไปข้างในและเผยให้เห็นว่าภายในกระจกบานนั้นก็มีห้องลับที่เหมือนกับห้องที่พวกเขาอยู่จอร์จเลยตัดสินใจพุ่งตัวเข้าไปในกระจกและโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งจากนั้นก็ใช้เส้นทางลัดในตู้เสื้อผ้าเดินออกไปที่หลังบ้านและได้พบกับทุกคนรวมทั้งตัวเขาเองที่กำลังฉลองที่สามารถดีลงานได้สำเร็จจอร์จเลยถ่ายวิดีโอเอาไว้ก่อนที่จะรีบกลับมาและบอกเรื่องนี้กับทุกคนซึ่งหมายความว่าที่อีกฝั่งของกระจกมันคือโลกคู่ขนานและจอร์จก็หายเข้าไปประมาณสิบห้านาทีแต่เวลาจริงๆมันกลับผ่านไปแค่ห้าวิเท่านั้นโนเอลเลยลองคำนวณออกมาหนึ่งนาทีในปัจจุบันจะเท่ากับสามชั่วโมงในโลกคู่ขนานและที่สำคัญพวกเขาในอีกมิติก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านหลังนี้มีกระจกซ่อนอยู่จอร์จเลยวิ่งเข้าไปในกระจกอีกครั้งและโนเอลก็ตามไปอย่างติดๆแต่ว่าทั้งสองกลับหากันไม่เจอในโลกคู่ขนานนั้นและเมื่อทั้งคู่ออกมาโนเอลก็ลองทำดูอีกครั้งแต่ในรอบนี้ทั้งคู่จะจับมือและเข้าไปพร้อมกันซึ่งมันก็ได้ผลพวกเขาได้อยู่ในเส้นเวลาเดียวกันและได้ข้อสรุปว่าทุกครั้งที่มีการเข้าไปอีกมิติกระจกจะส่งเราไปในเส้นเวลาที่แตกต่างกันยกเว้นว่าจะเข้าไปพร้อมกันมันถึงจะเป็นเส้นเวลาเดียวกันนั่นเองตามทฤษฎีถ้าหากคนในโลกคู่ขนานรับรู้ถึงการมีอยู่ของคนในโลกปัจจุบันเส้นเวลาจะเกิดความปั่นป่วนจนพังทลายลงในที่สุดมันถึงเป็นเหตุผลที่ต้องมีกล้องสอดแนมก็เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองได้พบกับตัวเองนั่นเองเดวินเลยนึกแผนบางอย่างขึ้นมาได้ในเมื่อเวลาโลกคู่ขนานมันเดินช้ากว่าปัจจุบันหลายเท่าเขาเลยให้จอร์จและโนเอลไปทำงานในนั้นซะเลยจะได้เสร็จทันเวลาทั้งสองทำงานอย่างบ้าคลั่งเป็นเวลาหลายสิบวันแต่กลับออกมาโดยใช้เวลาไม่ถึงห้าวันจากนั้นก็นำงานที่เสร็จไปส่งมอบให้กับผู้บริหารและได้เซ็นสัญญาในที่สุดทั้งสี่เลยมาที่บ้านของเซธและล้อเลียนเขาอย่างสะใจทำเอาเซธถึงกับอึ้งและพูดอะไรไม่ออกไปเลยทีเดียวก่อนที่จะพากันไปฉลองกันต่อที่บาร์โนเอลเลยมีความคิดที่ล้ำไปอีกขั้นในเมื่อกระจกวิเศษมาอยู่ในมือของเราแล้วทำไมถึงไม่หาวิธีทำเงินให้มากกว่านี้ล่ะจอร์จเลยเข้าไปในโลกคู่ขนานและดูผลของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อกลับมาที่ปัจจุบันเขาก็ซื้อเลขเดียวกันแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะผลลัพธ์มันดันออกมาคนละเลขซะอย่างนั้นพอโลกคู่ขนานในแต่ละไทม์ไลน์มันไม่ได้เป็นเส้นเวลาเดียวกันทุกมิติจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลาผลการออกรางวัลหรือข้อมูลตลาดหุ้นจะไม่มีทางตรงกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อดูแบบนั้นโนเอลก็มีแผนการใหม่เขาแอบขโมยเงินของตัวเองจากอีกมิติหนึ่งไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเขาซื้อของทุกอย่างที่อยากได้เมื่อใช้เงินจนหมดก็จะไปที่เส้นเวลาอื่นและทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนเขาได้กลายเป็นเศรษฐีแบบที่สมใจอยากหลายวันต่อมาลีน่าก็เจอสมุดจดบันทึกของหญิงชราในนั้นเขียนว่าสามีของเธอได้จากไป เพราะความเจ็บป่วยจนวันหนึ่งเธอก็ได้พบกระจกวิเศษที่สามารถเข้าไปในอีกมิติได้และในมิตินั้นสามีของเธอก็ยังมีชีวิตอยู่ในตอนแรกเธอแอบดูตัวเองที่อยู่กับสามีอย่างมีความสุขแต่แล้ววันหนึ่งบางสิ่งก็ได้เข้ามาครอบงำมันบอกให้เธอจัดการกับตัวเองและเข้าไปอยู่แทนที่เมื่อเดวินได้รู้แบบนั้นก็ถึงกับกลัวไปเลยทีเดียววันต่อมาจอร์จและโนเอลก็ได้เข้าไปในอีกมิติพวกเขาขโมยเงินมาจากธนาคารและเอามากองรวมกันก่อนที่จะจุดระเบิดเพื่อทำลายมันทิ้งเพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาอยากทำมาตลอดทั้งชีวิตและก่อนที่จะกลับโนเอลก็เจอซีดีที่กองขยะมันเป็นหนังเรื่องแฟรงเกนสไตน์แต่ชื่อนักแสดงที่อยู่ในหนังกลับไม่ใช่คนเดิมและเป็นหนังเกรด บี ที่ไม่ได้รับความนิยมผิดอย่างในโลกปัจจุบันที่หนังเรื่องนี้สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลลีน่าเลยบอกว่าก็เหมือนกับลอตเตอรี่นั่นแหละแต่ละเส้นเวลาก็มีความนิยมที่ต่างกันไปโนเอลเลยคิดแผนการดีๆออกนั่นคือพวกเราจะไปหาเส้นเวลาที่มีความเจริญมากที่สุดและเอาข้อมูลในเส้นเวลานั้นมาใช้กับโลกปัจจุบันเพื่อสร้างเงินจำนวนมากแต่เดวินก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันคือการขโมยความคิดคนอื่นเหมือนกับที่เซตทำกับเราแต่โนเอลก็บอกว่ามันไม่มีใครเสียหายสักหน่อยเพราะเป็นคนละเส้นเวลากันลีน่าที่ชอบศิลปะเลยเอารูปในเส้นเวลานั้นกลับมาที่ปัจจุบันและสร้างผลงานก๊อปปี้เป็นของตัวเองจนเธอได้กลายเป็นจิตรกรชื่อดังที่มีภาพจัดแสดงในหอศิลป์ส่วนโนเอลที่ชอบในเทคโนโลยีก็ได้ไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์และเอาข้อมูลมาสร้างเป็นสิ่งประดิษฐ์ล้ำสมัยจนตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและมีชื่อเสียงที่โด่งดังไปทั่วโลกในงานปาร์ตี้ฉลองเปิดตัวสิ่งประดิษฐ์ใหม่เซธก็ได้มาที่งานนั้นด้วยเขาพูดกับทั้งสี่ว่าที่คนกระจอกอย่างพวกแกมาไกลได้ขนาดนี้จะต้องมีเบื้องหลังอะไรแน่ๆพร้อมกับพูดจาล้อเลียนพ่อของเดวินที่ไม่เกี่ยวอะไรด้วยจอร์จเลยสวนกลับไปว่าไอ้ขี้อิจฉาเรียกยามมาลากคอมันออกไปและหลังจากที่จบงานเลี้ยงโนเอลก็ชวนเดวินไปอีกมิติหนึ่งพวกเขาได้มาที่บ้านของเซธเพื่อระบายอารมณ์กับอีกตัวตนของมันแต่เดวินก็ปฏิเสธที่จะทำเพราะเซธในเส้นเวลานี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยในเวลาต่อมาขณะที่เดวินกำลังอ่านบันทึกของหญิงชราจอร์จก็ได้เข้ามาบอกว่าเลิกอ่านมันได้แล้วจะทำให้เครียดไปเปล่าๆแต่เดวินก็บอกว่าบันทึกเล่มนี้มันเห็นได้ชัดว่าหญิงชราค่อยๆเสียสติไปทีละนิดและกลัวว่าโนเอลจะกลายเป็นแบบนั้นสักวันจอร์จตอบอย่าคิดมากไปเลยและชวนเดวินไปอีกเส้นเวลาด้วยกันเพราะเขาจะไปหาบาร์เทนเดอร์ที่ชอบคอกันอยู่นั่นเองเดวินที่เป็นห่วงเพื่อนเลยยอมตามไปด้วยและนั่งรออยู่ข้างล่างส่วนจอร์จก็อยู่ในห้องกับบาร์เทนเดอร์สองต่อสองโดยที่ไม่รู้เลยว่าสามีของบาร์เทนเดอร์ได้กลับบ้านมาพอดีแต่เดวินก็ไม่ได้ยินเพราะใส่หูฟังอยู่นั่นเองเมื่อรู้ตัวอีกทีก็มีเสียงลั่นไกเกิดขึ้นเดวินได้รีบพาจอร์จกลับมาที่ปัจจุบันและดูเหมือนว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสลีน่าที่เห็นได้รีบเข้ามาช่วยแต่อาการของจอร์จก็หนักจนเกินกว่าที่จะทำแผลได้ เดวินเลยบอกให้โนเอลโทรเรียกรถพยาบาลแต่เขาก็เอาแต่ยืนดูเฉยๆและไม่ยอมโทรสักทีจนในที่สุดจอร์จก็ได้จากพวกเขาไปทั้งสามเลยพูดคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดีเดวินและลีน่าคิดว่าเราควรจะโทรหาตำรวจแต่โนเอลก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เชื่อคำให้การของเราว่าจอร์จได้ถูกคนจากอีกมิติจัดการและเราทั้งสามคนจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแทนลีน่าเลยถามว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงซึ่งโนเอลก็คิดเรื่องนี้เอาไว้แล้วเขามีแผนที่จะขโมยจอร์จจากอีกมิติมาอยู่ในโลกปัจจุบันเพื่อไม่ให้ถูกสงสัยและแน่นอนว่าเดวินจะต้องไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่ต่างจากที่หญิงชราทำเลยสักนิดแต่ลีน่าก็ดันเห็นด้วยกับโนเอลซะอย่างนั้นเพราะว่าทุกอย่างที่เราสร้างมาจะถูกตำรวจยึดไปจนหมดและนั่นก็ทำให้การตัดสินเป็นเอกฉันท์พวกเขาเลยช่วยกันวางแผนลักพาตัวจอร์จจากอีกมิติกลับมาในตอนเช้าจอร์จก็ได้ตื่นขึ้นด้วยความมึนงงและพบว่าทุกคนกำลังเก็บข้าวของโนเอลเลยสร้างเรื่องว่าเมื่อคืนนี้เราเมาหนักเพราะว่าบริษัทได้ถูกขายไปแล้วแต่ไม่ต้องห่วงไปเพราะเขามีเงินชดเชยให้กับจอร์จก้อนหนึ่งและมีงานใหม่ที่รองรับเอาไว้ให้แล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อกำจัดจอร์จที่ยังไม่รู้เรื่องกระจกให้ออกไปนั่นเองซึ่งจอร์จก็ดูสับสนอยู่ไม่น้อยเพราะในมิติของเขาบริษัทนี้มันยังไม่มีมูลค่าเลยด้วยซ้ำแต่จอร์จก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะเงินชดเชยที่ได้มันมากพอที่จะให้เขาไปตั้งตัวใหม่ได้เลยหลายวันต่อมาลีน่าก็เห็นว่าเดวินนั่งเครียดอยู่เพราะเขากำลังตามหาพ่อที่ยังมีชีวิตจากมิติอื่นๆซึ่งในโลกปัจจุบันพ่อของเดวินได้โดนคดีฉ้อโกงและทำให้เขาถูกเพื่อนที่โรงเรียนล้อจนกลายเป็นเด็กมีปมด้อยเดวินเลยพูดกับพ่อด้วยความโมโหว่าผมเกลียดคุณและนั่นก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายพ่อของเขาได้ตัดสินใจลาโลกนี้ไปเดวินเลยโทษตัวเองมาตั้งแต่นั้นว่าตนเองคือสาเหตุที่ทำให้พ่อจากไปส่วนจอร์จจากอีกมิติที่อยู่ในโลกปัจจุบันก็เริ่มสงสัยเพราะว่ารูปภาพของเขาที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก มันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้กลับมาที่โนเอลเขาได้เอาสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่มาให้ลีน่าดูมันเป็นเครื่องทำลายมวลสารที่สามารถทำให้วัตถุทุกชนิดสลายหายไปได้ถ้านำมาขายในโลกปัจจุบันรับรองได้เลยว่าจะต้องทำเงินมหาศาลได้อย่างแน่นอนส่วนเดวินเขาได้ออกตามหาพ่ออีกหลายครั้งจนในที่สุดเขาก็เจอมิติที่พ่อยังมีชีวิตอยู่เดวินเลยเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำและกล่าวขอโทษที่ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดจาไม่ดีใส่ซึ่งพ่อก็ไม่ได้โกรธเลยสักนิดกลับมาที่ลีน่าเธอได้จัดงานนิทรรศการของตัวเองขึ้นมาและรูปภาพที่เอามาจากอีกมิติก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากผิดจากภาพที่เธอวาดเองไม่มีใครสนใจมันเลยสักคนไม่นานนักเดวินก็มาหาเธอที่งานแต่ลีน่าก็เมาหนักจนคุยไม่รู้เรื่องและเริ่มโวยวายไม่ยอมหยุดเขาเลยพาเธอกลับมาที่บ้านก่อนที่ลีน่าจะร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจที่ไม่มีใครสนใจงานจริงๆของเธอเดวินเลยปลอบใจว่าอย่างน้อยก็ยังมีเขาที่ชื่นชอบงานของเธอและนั่นก็ทำให้ลีน่ารู้สึกหวั่นไหว ก่อนที่จะโน้มตัวเข้าหากันและคืนนั้นก็จบลงอย่างมีความสุขโดยที่ไม่รู้เลยว่าใครบางคนกำลังแอบมองพวกเขาอยู่ในตอนเช้าเมื่อรีน่าตื่นขึ้นก็พบว่าเดวินได้หายไปเขาทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าฉันต้องไปจากที่นี่แล้วฉันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ไม่ได้ซึ่งมันก็ทำให้ดีน่ารู้สึกงงเป็นอย่างมากเพราะเธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรเธอจึงพยายามติดต่อไปหาเขาแต่ก็ไม่มีการตอบรับโนเอลเลยบอกว่าเดวินเป็นคนชอบหนีปัญหาเดี๋ยวเขาดีขึ้นก็กลับมาเองนั่นแหละลีน่าเลยสงสัยว่าเพื่อนหายไปทั้งคนทำไมถึงไม่รู้สึกอะไรเลยก่อนที่จอร์จจะโทรเข้ามาและนัดลีน่าออกไปเจอกันข้างนอกเขาได้เล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงจำอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลยมันดูสับสนคุ้นๆแต่ก็ไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียนของเขาเคยย้อมผมสีแดงแต่เมื่อไปดูภาพในเฟซมันกลับกลายเป็นสีเขียวซะอย่างนั้นลีน่าเลยโกหกว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วคุณอาจจะจำสลับกันแต่จอร์จก็มั่นใจเพราะหนังสือนิทานสมัยเด็กที่แม่ของเขาเคยเล่าให้ฟังมันมีเนื้อเรื่องอีกอย่างหนึ่งทำไมตอนนี้มันถึงเป็นอีกอย่างไปได้ลีน่าที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับโนเอลแต่โนเอลกลับตอบว่าอย่าไปสนใจเดี๋ยวจอร์จก็ปรับตัวได้เองแหละซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ลีน่ารู้สึกถึงความผิดปกติเธอจึงเริ่มแอบดูโนเอลมาตั้งแต่นั้นและพบว่าเขาทิ้งบางอย่างลงไปในถังขยะซึ่งมันก็คือโทรศัพท์ของเดวินนั่นเองเมื่อนำมากู้ข้อมูลก็ได้พบกับ location ที่อยู่ห่างออกไปลีน่าเลยเดินทางไปยังที่นั่นในทันทีมันเป็นกระท่อมกลางป่าและเดวินก็อยู่ที่นั่นแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยอยากคุยกับเธอเท่าไหร่นักลีน่าเลยถามไปตรงๆว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเดวินเลยบอกว่าเขาจำเป็นต้องหนีเพราะเซธกำลังฟ้องพวกเราโนเอลเป็นคนที่บอกเรื่องนี้กับเขาเองลีน่าที่ได้ฟังก็ถึงกับงงเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงโนเอลเขาอาจจะรู้เรื่องของเราเลยปั่นหัวเล่นเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าเดวินจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้และถามว่าเธอหมายถึงอะไรลีน่าจึงรู้ได้ในทันทีว่าเดวินที่คุยกับเธออยู่ตอนนี้ไม่ใช่เดวินตัวจริงแต่มาจากอีกมิติหนึ่งและเดวินตัวจริงก็อาจจะถูกจัดการไปแล้วส่วนจอร์จเขากลับมาที่บ้านเช่าเพื่อตามหาความจริงก่อนที่จะได้พบกับโนเอลที่ออกมาจากอีกมิติหนึ่งและดูเหมือนว่าจอร์จจะรู้แล้วว่าที่ทุกอย่างผิดแปลกไปก็เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในเส้นเวลาของตัวเองทั้งสองจึงเริ่มต่อสู้กันและจอร์จก็ลั่นไกใส่โนเอลแต่ทันใดนั้นโนเอลอีกคนก็ออกมาจากกระจกและเขาก็คือโนเอลในปัจจุบันที่แอบไปทำธุรกิจกับโนเอลในโลกคู่ขนานแบบลับๆเขาได้ใช้เครื่องทำลายมวลสารจัดการกับจอร์จไปคนแรกจากนั้นก็เป็นตัวเขาจากอีกมิติที่ถูกจัดการเป็นรายต่อไป ก่อนที่ลีน่าจะเข้ามาเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นโนเอลเลยบังคับให้เธอร่วมมือกับเขาเพื่อยึดครองโลกใบนี้เพราะเขามีอาวุธที่ล้ำสมัยทั้งเครื่องสร้างพายุเครื่องสร้างแผ่นดินไหวหรือแม้กระทั่งนิวเคลียร์เราจะเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแต่สิ่งเดียวที่เขาทำไม่ได้ก็คือให้ลีน่ากลับมารักไม่ว่าจะมิติไหนก็ไม่มีใครที่แทนเธอได้เลยลีน่าเลยแกล้งทำเป็นมีใจเพราะกลัวว่าจะถูกจัดการแต่ทันใดนั้นเสียงกริ่งที่หน้าประตูบ้านก็ดังขึ้นปรากฏว่าเธอคือบาร์เทนเดอร์ที่ตามมาถามหาจอร์จก่อนที่จะกลับไปเพราะว่าไม่มีใครออกมาเปิดประตูเมื่อโนเอลกลับเข้ามาในห้องลีน่าก็ใช้จังหวะนี้เอาเครื่องทำลายมวลสารมาโจมตีใส่เขาแต่มันก็ไม่สำเร็จและเธอกำลังจะถูกโนเอลจัดการเสียเองแต่โนเอลก็ทำไม่ลงเพราะเธอคือคนที่เขารักมากที่สุดลีน่าเลยใช้จังหวะนี้แอบหยิบอาวุธอีกครั้งและใช้มันจัดการโนเอลแต่ว่าอาวุธก็ไม่สามารถใช้งานได้เพราะมันจะต้องเป็นลายนิ้วมือของเขาเท่านั้นลีน่าที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเธอเลยจะหนีออกไปแต่ว่าประตูทุกบานก็ถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาเธอเลยจะหนีเข้าไปในกระจกเพื่อไม่ให้เขาหาเธอเจอและในวินาทีที่เธอกำลังจะเข้าไปโนเอลก็ตามมาคว้าตัวเอาไว้ได้พร้อมกับพูดว่าเธอหนีไม่พ้นหรอกทันใดนั้นเดวินก็ปรากฏตัวขึ้นและสั่งให้ทุกคนหยุดโนเอลที่เห็นท่าไม่ดีเลยหนีเข้าไปในกระจกลีน่าเลยบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ออกมาเพราะมันไม่มีมิติไหนแล้วที่เขาจะหนีไปได้เมื่อโนเอลก้าวขาออกมาลีน่าก็ใช้เท้าดันกระจกจนองศาของมันเปลี่ยนและทำให้ประตูมิติปิดลงส่งผลให้โนเอลถูกตัดและจากโลกนี้ไปตลอดกาลเมื่อเรื่องทั้งหมดจบลงลีน่าก็ถามเดวินว่าทำไมเขาถึงรู้ว่าโนเอลเป็นคนไม่ดีเดวินเลยเอาวิดีโอที่เดวินตัวจริงส่งมาให้เขาดูก่อนที่จะถูกจัดการมันเป็นคลิปคำสารภาพทั้งหมดว่าทุกคนได้ทำอะไรไปบ้างและผลลัพธ์สุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงเดวินในโลกคู่ขนานเลยเข้าใจทุกอย่างและตัดสินใจมาช่วยเธอซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้จบลงทั้งสองก็ตัดสินใจทำลายกระจกบานนี้ทิ้งและเก็บข้าวของย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้ระหว่างทางพวกเขาก็ได้แวะปั๊มเพื่อเข้าห้องน้ำลีน่าที่กำลังล้างหน้าก็รู้สึกถึงอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นด้านหลังและฉากก็ตัดไปในตอนที่เธอมาขึ้นรถเดวินได้ถามว่าจะฟังเพลงอะไรดีลีน่าเลยเลือกเพลง Dead Pixel และบอกว่าเธอไม่ได้ฟังมันมาหลายปีแล้วเดวินเลยรู้สึกถึงความผิดปกติเพราะเพลงนี้เขาเพิ่งจะเปิดมันไปเองลีน่าตัวจริงได้ถูกลีน่าโลกคู่ขนานจัดการไปแล้วและเท่ากับว่าทั้งสองที่อยู่ด้วยกันในตอนนี้เป็นคนจากอีกมิติหนึ่งทั้งคู่แต่อยู่คนละเส้นเวลากันก่อนที่หนังจะจบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือพวกเขาได้พบกับประตูมิติที่สามารถไปยังโลกคู่ขนานได้ โนเอลเลยใช้ช่องว่างนี้สร้างธุรกิจจนกลายเป็นมหาเศรษฐี แต่ความโลภของมนุษย์ก็ไม่มีที่สิ้นสุด โนเอลได้ทำธุรกิจกับตัวเองในโลกคู่ขนาน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิด เพราะมันเป็นข้อห้ามที่ไม่ให้ทั้งสองตัวตนได้เจอกัน มิติเวลาจึงเริ่มบิดเบี้ยว และส่งผลกระทบให้มีประตูมิติเกิดขึ้นที่กระจกบานอื่น ลีน่าได้ถูกสลับตัว และไม่แน่ว่าผู้คนที่เดินสวนอยู่กับคุณ ก็อาจจะเป็นคนจากโลกคู่ขนานที่แอบสลับตัวมาก็เป็นได้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ ห้าจุดเก้า คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ